สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงนะคะ ก็อยู่ที่สถานีรถไฟเมืองพลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีหรือ 25 นาทีเนาะก็ลุงก็รอรถไฟของลุงเนาะก็จะประมาณ 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่มนะคะ ก็เลทนิดหน่อยนะ นี่ประกาศแล้ว <laughs> ก็วันนี้เราจะไปกรุงเทพกันเนาะก็สองคนแม่ลูกนะคะ <laughs> เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของน้องเลยเนาะเดี๋ยวมาดู acting นะคะว่าน้องเนี่ยจะแบบเป็นยังไงเนาะแบบแต่ตอนนี้คือนางยังไม่ง่วงนะแบบ4 ทุ่มกว่าแล้วสุดยอดมากปกติอยู่ที่บ้านนอนแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะหาวแล้วคำแพงสู้ชีวิต รถไฟขบวนของเรามาแล้วเทียบชานชาลาเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่สองแม่ลูกก็คือแบบขึ้นประจำตำแหน่งนะคะ ข้างในก็ปิดไฟเตรียมนอนนี่กำแพงขึ้นรถปุ๊บนางก็หลับปั๊บเนาะคือมันดึกมากแล้วนะ ก็ประมาณ 5 ทุ่มนะอ่ะ5 ทุ่มนะคะ นางก็สุดๆเหมือนกันนะ อันนี้ก็ขอวาร์ปมาตอนแบบเก็บที่นอนนะคะ อันนี้คือแบบรถไฟดีมากสะอาดมากนะคะ มันจะเป็นแบบ2ที่นั่งเนาะเอ้ย4ที่นั่งสีแบบหน้าชนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็จะสามารถปรับนอนได้นะคะ ใครสนใจมาได้นะคำแพงก็แบบชมวิวเลยจ้า นี่เราก็จะเข้าเขตกรุงเทพกันแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ถึงรังสิตกันแล้วนะ <laughs> ก็ต้องปลุกน้องนะ คือแบบอีแม่คือไม่ไหวนะคะ ถ้าเกิดแบบอุ้มน้องด้วยแล้วก็สัมภาระด้วยนะคะใช่ <laughs> เป็นการแบบนั่งรถไฟที่แบบไม่เหนื่อยไม่อะไรเลย คือน้องหลับตลอดทางนะคะ แต่ว่านอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นอน2คนเนาะที่นอนมันแคบนะคะไหนคะอร่อยไหมคะโชคดีที่นางไม่ค่อยงอแงนะคะ